อย่ามั่น จินชิคือผู้หญิงที่สวยที่สุด คือในตอนล่าสุดเนี่ยของอาหมอยานะคะคุณผู้ชมจะมีทูตสาวสองคน ซึ่งเหมือน feel เหมือนมาดูงานอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอีวัตถุประสงค์ของสาวสองคนเนี้ยก็คือมาเพื่อแทรกแซงระบบพระสนมก็คือ feel แบบเอออยากมาเป็นพระสนมอะไรเงี้ยเพราะว่าทูตสาวสองคนเนี้ยเขาเป็นทูตสาวจากตะวันตกใช่ปะมันก็จะมีพวกเกี่ยวกับการเมืองเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเขามาแทรกแซงระบบพระสนมได้อะเออมันน่าจะส่งผลกระทบอะไรสักอย่างนี่แหละเออคุณผู้ชมแต่หลักๆแล้วอะพวกชีสองคนมั่น มั่นว่าสวยไม่แพ้พระสนมชั้นสูงเข้าใจปะทีนี้อย่าลืมนะว่าตอนก่อนอ่ะเอ่อสองคนเนี้ยเขาขอว่าอยากเห็นการแสดงโชว์ใช่ปะโดยเฉพาะการแสดงโชว์ทูตแห่งแสงจันทร์ซึ่งเขาบอกว่าเอ้ยอีทูตแห่งแสงจันทร์เนี่ยเป็นการแสดงโชว์ของผู้หญิงที่สวยมากเออฉันจะไปหาผู้หญิงที่สวยอย่างนั้นได้ยังไงเพราะว่าทูตแห่งแสงจันทร์ปัจจุบันก็แก่กับเหงือกแล้วเป็นแม่เล้าอ่ะหวยก็เลยมาลงที่จินชิค่ะ แล้วก็คือสร้าง mood and tone ให้เหมือนสถานการณ์ในอดีตที่มากที่สุด มีผีเสื้อกลางคืน มีไฟ แล้วก็สาวงามเต้นระบำทูตแห่งแสงจันทร์ซึ่งข้างในก็คือจินชิ ไอ้เหี้ยสองคนนั้นอึ้งเชี่ย วายมั่นเลย วายมั่นเลย feel ขำๆนะคุณผู้ชมดูตอนนี้แล้วรู้สึกยังไงอีนี่ตอนดูคือกิ้งบนเตียงอ่ะโอ้ยจีชี